วาติจากมัสเนวัตุจาคุนันตังเมตังมุเลกวิธินาจิตวามุเนโตตังเต
สวัสดีค่ะ
ชะสะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ภวตุเต
NAMO วังน้ำเขียวนะคะ
ชยมังคลานิโอกิตมาธรรมนิยา
วันนี้ NAMO วังน้ำเขียวอยู่ที่วัดบ้านไทยสามัคคีค่ะ
สุตารุนันตังภาวันติโย
ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ชนะปตังคุริมาลวันตังเอเต
วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ
ปิตังอรมันโน
วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
จิต วา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร
พุทธศาสนิกชน มาร่วมกันทำบุญตักบาตร
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี
ในโอกาส้วันเข้าพรรษานะคะ
แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา
หกสิบเจ็ดพรรษาปัจจุบันสมัย กรกฎาคมมามา สุรทินที่ยี่สิบเอ็ดพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมเริ่มแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เข้าพรรษา เพื่อฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี แก่ท่านสาธุชน ทั้งหลายผู้ขวนขวายใฝ่ใจสนความดี อันเป็นการ สร้างพื้นฐานทางคุณธรรม และจริยธรรม สัมมาปฏิบัติพอสมควรแก่กาลเวลาคือ เป็นวันเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นวันที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาต ให้พระภิกษุสงฆ์ ในพระพุทธศาสนา อธิษฐานการฝน คือ ให้ถือเอาราตรี ในเขตอาวาสนั้นๆเป็นที่อยู่ตลอดไตรมาสสามเดือน มิให้ไปค้างแรม ในที่อื่น นอกจากมีเหตุจำเป็น แต่ก็ทรงอนุญาตให้ไปค้างแรม ที่อื่นได้ด้วยสัตตาหกรณียะ คือให้กลับมาภายในเจ็ดวัน การจำพรรษานี้ มีมาแต่ครั้งพุทธกาล พระภิกษุสงฆ์สาวก ก็ได้ถือปฏิบัติสืบๆกันมา มิได้เสื่อมทรามบกพร่องแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเลย ธรรมสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ที่ประกอบด้วยความชอบธรรม ขอสิ่งนั้นทั้งปวงจงสำเร็จสมความปรารถนา ทุกประการเถิดอาตมาภาพแสดง พระสัทธรรมเทศนาเนื่องในวันเข้าพรรษามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมตานังปัจจยตนังวัตถุทานังอาสวัคยวหังนิพพานังโห ตุครับ ปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะเอสัจจะ เทวตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกทุกคนนะครับเด้อ ที่มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเรา คือวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดไทยสามัคคีของเราในวันนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนึกสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา จะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นจะนอนตื่นให้ได้เงินแสน จะเดินแก่งแขนก็ขอให้ได้เงินล้านความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกคนนะครับผมในนามตัวแทนของพี่น้องบ้านไทยสามัคคีบ้านไทยพัฒนาและบ้านใกล้เคียงก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้นะครับ
ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง NAMO วังน้ำเขียวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไป